เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
โลกสมรักคำสิงห์กับนายอินยอมจากอุซเบกิสถาน สมรักโชว์ความเป็นยอดมวย
สมรักคำสิงห์
มีไหวพริบปฏิภาณ
ตำนานนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยครับ
ป้องกันตัวเอง
สมรักคำสิงห์นี่เกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2516 นะครับมีชื่อเล่นว่าบาสเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นโดยกำเนิดคุณพ่อของเขานี่อดีตนั้นเป็นนักมวยเก่าครับชื่อคุณพ่อแดง พออายุของสมรักได้7 ขวบคุณพ่อแดงก็ได้ฝึกฝนฝึกซ้อมให้เขาเป็นนักมวยตั้งแต่เล็กกล่าวคือ7 ขวบนี่ก็เป็นมวยแล้วออกชกหากินแล้วว่างั้นเถอะครับ โดยคุณพ่อของสมรักก็ได้พาสมรักตะเวนชกหาเงินอยู่แถวแถวระแวกบ้านตามงานวัดต่างๆแถบแถวแถวจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละครับจนต่อมาก็ได้รับการทาบทามจากคุณณรงค์กองณรงค์หัวหน้าค่ายณรงค์ยิมให้เข้าไปสังกัดในค่ายเขาก็จึงได้ใช้ชื่อชกต่อมาว่าสมรักณรงค์ยิม ตระเวนชกตั้งแต่เล็กชกมาเรื่อยๆจนเริ่มโตขึ้นโตเป็นหนุ่มขึ้นกลายเป็นนักมวยแนวหน้าแถวแถวจังหวัดขอนแก่นระแวกใกล้เคียงนั่น ต่อมาคุณพ่อแดงพ่อของสมรักเกิดไปขัดใจไปทะเลาะกับคุณณรงค์กองณรงค์หัวหน้าค่ายณรงค์ยิมเข้าก็จึงได้พาลูกชายคือคุณสมรักนี่โยกย้ายไปอยู่ที่ค่ายสิทธิ์อรัญแล้วก็ได้เข้ามาชกในกรุงเทพในเวลาต่อมาครับสมรักได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยา โดยเขาได้ชกทั้งมวยไทยมวยสากลสมัครเล่นควบคู่กันมาตลอดนะครับ และต่อมาสมรักสิทธิ์อรัญเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นพิมพ์อรัญเล็กสิทธิ์อรัญนะครับ การชกมวยไทยของพิมพ์อรัญเล็กสิทธิ์อรัญนั้นแฟนมวยได้ยกให้เป็นยอดมวยที่มีชั้นเชิงชกที่ดีเยี่ยม ชกมาทั้งเวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่ว่าจะเป็นราชดำเนินลุมพินีหรือเวทีต่างจังหวัด แต่เชื่อไหมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคุณสมรักชกดีระดับแนวหน้าขนาดนี้แต่เขาก็ไม่เคยได้แชมป์มวยไทยของเวทีใดเลยไม่ว่าจะเป็นลุมพินีหรือราชดำเนินครับ เขาชกมวยไทยมาจนถึงปี 2538 ในการชกครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายเขาซดกำปั้นหุ้มนวมกับสุวิทย์เล็กสอสกาวรัตน์ซึ่งเป็นยอดมวยดาวรุ่งและพิมพ์อรัญเล็กสิทธิ์อรัญหรือสมรักคำสิงห์ก็ล้มสุวิทย์เล็กสอสกาวรัตน์ลงด้วยการชนะน็อกไปในยกที่ 4 เท่านั้นเองแหละครับ จากนั้นมาสมรักก็ได้หันมาชกมวยสากลสมัครเล่นเพียงอย่างเดียว ชกมาเรื่อยๆชกมาเรื่อยๆก็จนได้เข้าสังกัดเป็นนักมวยสมัครเล่นทีมชาติไทยครับและต่อมาก็ได้ไปร่วมแข่งขันชกในโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาในปี 2535 โดยเขาได้ชกในรุ่นเฟเธอร์เวทคือน้ำหนักเกิน 122 ปอนด์ขึ้นไปแต่ไม่เกิน 126 ปอนด์นะครับ และสมรักก็ชนะผ่านเข้าไปถึงแค่รอบ2เท่านั้นครับ ครั้นในปีต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2536 เขาก็ได้เป็นตัวแทนแข่งขันมวยทหารโลกและก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองมา แต่ในปีนั้นสมรักได้ถอนตัวออกจากทีมชาติครับเหตุผลก็คือสภาพร่างกายเขายังไม่พร้อมชกแต่มวยทหารพอทีมชาติไม่เอาแต่ปีต่อมาคือปี 2537 ครับสมรักก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอีกครั้งโดยเขาเป็นนักกีฬาเพียงหนึ่งเดียวของไทยเท่านั้นนะครับที่สามารถคว้าเอาเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 12 มาได้ ครั้งนั้นจัดขึ้นที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละครับ จนต่อมาปี 2538 ครับสมรักคำสิงห์ก็ได้เหรียญทองกีฬาซีเกมซึ่งจัดขึ้นที่เชียงใหม่ประเทศไทยเราอีกครั้งหนึ่งครับ และคราวนี้เขาผ่านการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นทีมชาติไทยไปชกในโอลิมปิกรอบสุดท้ายที่แอตแลนตา ครั้งนี้เองครับที่สมรักคำสิงห์เป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วประเทศอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเขาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยมาครองได้ ครั้นเมื่อกลับสู่เมืองไทยสมรักก็ได้รับการเลื่อนยศจากทางต้นสังกัดกองทัพเรือ ซึ่งเขาสังกัดอยู่นี่โดยเลื่อนจากจ่าเอกขึ้นเป็นเรือตรีทันทีแล้วครับ ต่อมาเมื่อมีชื่อเสียงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้วเขาก็ยังได้มีโอกาสเข้าไปโลดแล่นในโลกบันเทิงแล้วก็ได้แสดงละครเป็นพระเอกครั้งแรกของละครช่องเจ็ดสีโดยได้รับบทบาทเป็นนายขนมต้มประกบคู่กับนางเอกดังยุคนั้นก็คือคุณกุลณัฐปิยวัฒน์ในละครเรื่องนายขนมต้ม และก็มีงานแสดงต่างๆต่อเนื่องเรื่อยมาตลอดนะครับจนระยะหลังๆเนี่ยเวลาการฝึกซ้อมมวยของสมรักก็น้อยลงเพราะงานอื่นมันรุมมา แต่พอถึงการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในปี 2541 สมรักคำสิงห์ก็ยังคงเป็นสมรักคำสิงห์ครับเพราะเขายังคว้าเอาเหรียญทองมาได้อีกเช่นเคย จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็เริ่มจะผันตัวเข้าสู่วงการมายามาตลอดและช่วงหลังๆครั้นเมื่อเขาเป็นตัวแทนทีมชาติไทยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกครั้งที่ซิดนีย์เขาก็สามารถเข้าถึงแค่รอบ 8 คนสุดท้ายเท่านั้นแถม 4 ปีต่อมาครับโอลิมปิกที่กรุงเอเธนเขาก็ตกรอบแรกเลย จากนั้นเขาจึงได้ประกาศแขวนนวมเลิกชกมวยสากลสมัครเล่นแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแหละครับท่านผู้ฟัง แต่ก็ยังมีการชกมวยไทยบ้างประปรายครับกลับมาเมืองไทย คือเขาชกแบบแล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะโอกาสอำนวยครับ สมรักในช่วงหันหลังกลับมาชกมวยไทยในประเทศไทยนั้นเขาเคยขึ้นสังเวียนผ้าใบกับยอดมวยหลายท่านด้วยกันนะครับอาทิเช่นยอดวันพเด็จสุวรรณกิจเอ่ยจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์เป็นต้น ต่อมาเขาทำธุรกิจแต่ก็ไปไม่รอดครับล้มละลายไปจนต้องยุติบทบาทลง ซึ่งปัจจุบันวันนี้สมรักษ์ คำสิงห์อดีตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยท่านก็ได้แขวนนวมอย่างเด็ดขาดทั้งมวยไทยทั้งมวยสากลสมัครเล่น ท่านหันมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับครอบครัวซึ่งข่าวว่าน้องเบสลูกสาวคนโตของคุณสมรักเนี่ยโตเป็นสาวขึ้นมาเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับมีรายได้เดือนเยอะครับร่วมแสน และน้องโบ๊ทลูกชายคนเล็กก็กำลังรุ่งเรืองทางเกมโชว์เอ่ยทางฟุตบอลเอ่ย ครับท่านผู้ฟังครอบครัวของคุณสมรักษ์ คำสิงห์เนี่ยปัจจุบันท่านอยู่กันอย่างเรียบง่ายมีความสุขความสมบูรณ์ดีมากครับแม่ น่าอิจฉาจังเลยสวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ